Hola สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ติ๊กภาษาสเปนจะพาไปรู้จักวิธีการบอกสภาพดินฟ้าอากาศเป็นภาษาสเปนค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูคำเรียกฤดูกาลในภาษาสเปน เพื่อความเข้าใจเนื้อหาของวิดีโอในลำดับต่อๆไป ฤดูในประเทศสเปนก็คือว่าอยู่ในเขตอบอุ่นของซีกโลกเหนือ ซึ่งฤดูกาลก็เรียงลำดับดังต่อไปนี้ จากรูปซ้ายด้านบน Primavera ก็คือฤดูใบไม้ผลิ ครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนมิถุนายน ฤดูต่อมา Verano หมายถึงฤดูร้อน ครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนจนถึงปลายเดือนกันยายน ฤดูต่อมา ซ้ายมือล่าง Otoño หมายถึงฤดูใบไม้ร่วง ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนธันวาคม แล้วก็อีกฤดูหนึ่งที่มีรูปหิมะ นั่นก็คือ Invierno ก็คือฤดูหนาว ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม การถามว่าสภาพอากาศเป็นยังไงในภาษาสเปนก็คือ ¿Qué tiempo hace? คำว่า tiempo ในบริบทนี้หมายความว่าอากาศ ไม่ได้หมายความว่าเวลาเหมือนในบางบริบท การจะบอกสภาพอากาศในภาษาสเปน เท่าที่ได้พบเห็นก็มีอยู่ 4 รูปแบบดังต่อไปนี้ ใช้คำกริยา hacer ซึ่งผันเป็น hace ตามด้วยคำนามเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ ใช้คำกริยา haber ผันเป็น hay ซึ่งแปลว่ามีโดยไม่ได้ระบุประธาน จากนั้นก็ตามด้วยคำนามที่เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็คำกริยา estar ซึ่งผันเป็น está ตามด้วยคำคุณศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ หรือตามด้วยคำกริยาในรูป gerundio ซึ่งก็มีความหมายต่างกันนิดหน่อย ถ้าตามด้วยคำคุณศัพท์เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ เป็นการเน้นสภาพ แต่ถ้าตามด้วย gerundio ซึ่งหมายถึงคำกริยากำลังกระทำ เป็นการเน้นว่าเหตุการณ์กำลังเกิด ซึ่งก็จะได้ชมตัวอย่างในลำดับต่อไป แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ การผันคำกริยาเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ ไปตามเรียกว่า impersonal ก็คือไม่มีประธาน เป็นการผันในรูปบุรุษที่ 3 เอกพจน์ มาดูวิธีการบอกสภาพดินฟ้าอากาศในรูปแบบที่ 1 ค่ะ ก็คือ Hace buen tiempo. Hace mal tiempo. Hace viento. Hace frío. Hace calor. Hace fresco. Hace sol. En primavera hace buen tiempo. ต่อไปก็เป็นการบอกโดยใช้คำว่า hay ตามด้วยคำนามเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ อย่างเช่น Hay nieve. Hay bastantes granizos. Hay rocíos encima de las hojas. A veces hay relámpagos y rayos. Hay nubes cuando hace sol. เราก็ได้เห็นว่าสามารถบอกแค่ว่ามี อย่างเช่นประโยคที่ 1 ซึ่งก็บอกแค่ว่ามีหิมะ ส่วนประโยคอื่นๆก็มีคำมาขยายความ อย่างเช่นที่บอกว่ามีลูกเห็บพอสมควร ก็คือมีการเอาปริมาณมาขยายความ แล้วก็มีน้ำค้างบนใบไม้ ก็คือเป็นการขยายความว่าน้ำค้างอยู่ที่ไหน เป็นต้น En este monte hay niebla por la tarde. ต่อไปก็เป็นการใช้คำกริยา estar ค่ะ Está nublado. Está soleado. จะเห็นว่าตัวอย่างนี้มีดอกจันแล้วก็บอกว่า hace sol เป็นที่พบเห็นมากกว่า เนื่องจาก hace sol ผู้คนเจ้าของภาษาพูดในชีวิตประจำวันมากกว่า está soleado. Está lloviendo. Está nevando. Está granizando. Está lloviznando. เราก็ได้เห็นว่าสีของตัวหนังสือต่างกัน สองตัวอย่างแรกเป็นการใช้คำกริยา estar กับคำคุณศัพท์ แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 ถึงตัวอย่างที่ 6 เป็นการใช้ในรูปแบบ gerundio นั่นก็คือเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น มีเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็มีคำกริยาในรูป infinitivo หรือยังไม่ผันหลังคำแปล เพื่อที่จะให้ผู้ศึกษาภาษาสเปนเข้าใจที่มายิ่งขึ้น ซึ่งก็การทำคำกริยาจาก infinitivo เป็น gerundio ก็เปลี่ยนจาก a r i r แล้วก็ a r เป็น ando หรือ iendo ในช่องติ๊กภาษาสเปนมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็สามารถตามไปชมได้ El cielo está muy nublado. Aquí está nevando. ต่อไปก็เป็นการบอกคำกริยาเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศในลักษณะ impersonal ซึ่งก็คือไม่มีประธาน โดยผันในลักษณะเดียวกันกับเอกพจน์บุรุษที่ 3 ในที่นี้เป็นการผันแบบ presente de indicativo นั่นก็คือผันเป็นปัจจุบัน ซึ่งเราก็สามารถผันคำกริยาเหล่านี้ โดยมีบริบทแวดล้อม ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการสื่อสารว่าอะไรยังไง อย่างเช่น Cuando hay tormentas, truena terriblemente. En octubre llueve bastante. Nieva en invierno. En nuestra ciudad graniza de vez en cuando. En otoño hace un poco de frío y también llueve. ติ๊กภาษาสเปนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการบอกสภาพดินฟ้าอากาศเป็นภาษาสเปน ขอบคุณที่ได้ติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ Gracias. Adiós.